ตอนนี้นะครับผมฝนก็แล้งแล้วนะครับผมแดดออกเนาะเราก็มา ฉีดยาทุเรียนกันต่อนะครับยาตัวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นยาที่ใช้ในการฉีด ฆ่าแมลงนะครับผมแล้วก็ฉีดใบฉีดในต้นด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับกลิ่นอาจจะแรงหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ฉีดทีเดียวมันก็น็อกเลยเนาะ ส่วนคนพ่นกับคนลากสายอย่างผมเนี่ยนะครับเราเองก็จะต้องปิดหน้ากากให้ดีนะครับผมพวกแมสนะครับผม โอ้สะอึกไปหน่อยนะเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็รัวกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันฝนเอาเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมพัดมาแล้วนะครับก็จะเป็นอุปสรรคนิดๆนะครับผมในการ พ่นต้นสูงๆแบบนี้นะครับเพราะว่ายาเนี่ยนะมันจะไม่ถึงยอดเอา นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผมเที่ยงครึ่ง นะฮะ ก็ รัวกันเลย ร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่า ให้มันฉีดให้เสร็จเนาะ เพราะผสมยาไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ ผสมไป4ถังนะครับประมาณ800ลิตรนะครับผมแต่ถังนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ วันนี้นะก็ดึงสายยาวหน่อยนะครับผมรถจอดอยู่ข้างบนนู้น นะครับผมถ้าลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวรถติดเอานะครับจะไม่คุ้มนะฮะ แดดเพิ่งมีออกนะ ทุกคนครับตอนนี้ก็เหมือน ยาใกล้หมดถังแล้วนะเสียงเครื่องเริ่มแปลกๆแล้วนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ